قد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العلي العظيم. عباد الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. أما بعد บรรดาการสรรเสริญ สิทธิ ของอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก ข้อความจำเริญและเราข้อความสันติสุขจากอัลลอฮ์ได้ประสบแด่ท่านนบีมุฮัมมัด และบรรดาวงวานลูกหลานของท่านผู้บริสุทธิ์ทั้งหลาย อันได้แก่บรรดาอิหม่ามทั้งสิบสอง และบรรดามหดียีน ทั้งสิบสองท่าน ในอายะที่ได้อ่านไปในตอนตอน <coughs> มีใจความว่า อัลิฟลามมีม มนุษย์คิดหรือ ว่าเขาจะถูกปล่อยปละละเลยไว้เฉยๆ เพียงแค่เขาได้กล่าวว่าเขาเราศรัทธาแล้ว ก็เป็นผู้ศรัทธาแล้วถือว่าสำเร็จแล้วคิดหรือว่า เรียบร้อยแค่นั้นแล้ว โดยที่พวกเขาไม่ได้ถูกทดสอบด้วยเรื่องใดๆ เป็นคำถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเหตุว่าส่วนมากมนุษย์มักจะคิดกันปานนั้น ว่าในเมื่ออยู่ในความศรัทธา ที่ถูกต้องแล้วก็ถือว่าตัวเองถูกต้องตลอดไป ไม่มีอะไรมาอีกแล้ว ไม่ไม่มีบททดสอบอะไรมาอีกแล้ว นั่นคือความคิดที่ประมาท ความคิดที่ผิดพลาด เพียงแค่ว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อกิตาบุลลอฮ์ ยึดถือว่ายึดถือคำของอัลลอฮ์และอะห์ลุลบัยต ตามที่เราเข้าใจ เราเข้าใจว่าอะห์ลุลบัยมีได้แก่บรรดาอิหม่ามทั้งสิบสองหลังจากนั้นไม่มีอะไรแล้ว จึงมีคำถามจากอัลลอฮ์ว่ามนุษย์คิดหรือว่าเขาถูกปล่อยไว้ เขาจะถูกปล่อยไว้เพียงแค่เขากล่าวว่าเราศรัทธาแล้วโดยที่พวกเขาจะไม่ถูกไม่มีข้อทดสอบจะไม่มีบททดสอบใดๆตามมาอีกแล้ว จากโอกาสนี้ ทำให้เราเห็นว่าทำให้บรรดาผู้ที่พยายามศึกษา อัลกุรอานได้ได้เห็นว่า เรื่องราวการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมีมาอย่างไม่ขาดสาย ท่านซัยยิดอะห์มัดอะลัยฮิสสลาม ท่านได้อธิบายอายะห์นี้ไว้ในหนังสือของท่าน โดยที่ท่านชี้ให้เห็นว่า ความเบี่ยงเบน ความผิดพลาด ออกจากเรื่องความผิด ออกจากทิศทางที่ถูกต้องออกจากแนวทางที่เป็นซิรอตุลมุสตะกีม ความพลาดพลั้งความเบี่ยงพลั้งของประชาชาติอิสลาม ออกจากซิรอตุลมุสตะกีมนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในประชาชาติของอิสลาม เพราะฉะนั้นท่านจึงท่านได้ท่านได้สอนในวันนี้ก็เพื่อไม่ให้เรา ตกอยู่ในความประมาท ว่าถ้าเมื่อเราอยู่ใน เราคิดว่าเราอยู่ในแนวทางศาสนาที่ถูกต้องแล้วเราก็ นั่งในเหมือนกับนั่งในเรือแล้วก็ปิดตา แล้วแต่ที่พาไปไหน แล้วแต่ลมแล้วแต่น้ำที่พาไปไหน นั่นคือความหลงผิด หรือเหมือนกับว่าเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแล้วเป็นชีอะห์ของอิหม่ามฮุเซนแล้ว เราก็วางมือไม่ได้ศึกษาไม่ได้เฉลียวใจอะไรต่อไปอีก อันนั้นคือความประมาท ท่านซีบอกว่า ทั้งในเรื่องอากีดะห์ ก็มีโอกาสผิดพลาดได้ ทั้งในเรื่องอากามก็มีโอกาสผิดพลาดได้ คืออิสลามนั้นยืนยัดอยู่บนหลักการสองประการนี้คือหนึ่งอากีดะห์ สองอากาม อากีดะห์ที่บรรดาชีอะห์ประชาชาติอิสลามชีอะห์อิมามียะห์ยึดถืออยู่ทุกวันนี้นั่นก็คือการยึดถืออัลกุรอานและอะห์ลุลบัยต์ นี่คืออากีดะห์ที่สำคัญ หลักความเชื่อ ของบรรดาชีอะห์อยู่กับอัลกุรอานและอยู่กับอะห์ลุลบัยต์ ผู้สะอาดบริสุทธิ์นั่นก็ได้แก่บรรดาอิหม่ามทั้งสิบสอง แต่ถ้าหลักความเชื่อยืนอยู่เพียงแค่เพียงตรงนั้น อ่า เขาจะถูกทดสอบตามมาโดยบรรดามหดี ที่จะมีมาอีกหลังบรรดาอิหม่ามทั้งสิบสอง ทั้งทั้งที่เขา ก้าวแรกของเขาก้าวมาอยู่ในในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ตามที่ท่านนบีบอกว่าฉันได้ละทิ้งไว้ในหมู่พวกสู้เจ้าคือสองสิ่ง กากิตาบุลลอฮ์วะอิตรตีอะฮลาบัยตี แต่ถ้าเราหยุดอยู่เพียงแค่นั้นคิดว่าไม่มีอะไรตามมาอีกแล้ว เราก็ขาดทุน เราก็เหมือนคนที่ถูกสอบแล้วก็สอบตก เพราะอัลลอฮ์เพราะนบี ยังมีหะดีษวาซียะห์คำสั่งเสีย ว่ายังมีบุคคลที่จะตามมาต่อไป หลังบรรดาอิหมัมแล้วจะมีบรรดามหดียิน เพราะฉะนั้นนี่คือข้อทดสอบเกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์ เกี่ยวกับหลักความเชื่อ หลักความเชื่อที่ว่าอัลกุรอานกับอิหมัมสิบสองอย่างเดียวนั้น มันไม่ใช่แหละมันไม่มันไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่เพียงแค่นั้น เพราะยังมีเรื่องราวของมหดียินทั้งสิบสองตามมา หรือเรื่องอากามก็ตาม ที่เราคิดว่าเราอยู่ในหลักอากามที่ถูกต้องแหละ เรามีบรรดามารยะบรรดาผู้ก่อหาผู้คงแก่เรียนเขาได้ฟัตวาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาครบถ้วนทั่วทุกเรื่อง แต่อันที่จริงแล้วในแนวทางของมหดียินถือว่าการฟัตวากันเองของบรรดามารยะของบรรดาผู้ก่อหา ไม่ใช่สิ่งถูกต้อง เขาจึงจะต้องทดสอบกันต่อไป โดยเหตุนี้ ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ท่านก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ได้สอนเรื่องนี้แก่บรรดาประชาชาติของท่านในบรรดาสาวกของท่าน เพื่อสอนให้ให้มีความเชื่อสืบต่อกันไปว่าให้ระมัดระวัง ให้ระมัดระวัง ว่าจะ ประชาชาติของของฐานนี้ประชาอิสลามนี้จะเป็นเหมือนกันกับ บันิอิสราเอล พวกบันิอิสราเอลลงผิดออกจากแนวทางของบรรดานบี โดย การนำพาของปล่อยให้บรรดาฟุกฮา บรรดาผู้รู้บรรดาบาทหลวงของพวกเขา เป็นผู้นำ เอาบรรดาบาทหลวงเอาบรรดาผู้รู้เอาบรรดานักปราชญ์ของพวกเขาเป็นผู้นำแทนที่ การนำของบรรดานบี ด้วยเหตุนี้ พวกชาวบันิอิสราเอลจึงหลงผิด พลาดออกจากศาสนาที่แท้จริงของพวกเขา ถึงแม้ว่า เขาจะอยู่เขาจะคิดว่าเขาอยู่ในศาสนาของพระเจ้า เช่นศาสนาของพระเยซู หรือศาสนาของท่านนบีมูซาหรือโมเสส แต่อันที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเขาเหล่านั้นถูกทดสอบ จากพระผู้เป็นเจ้า โดยการส่งนบีภายหลังจากนั้นตามมา นั่นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามตัวแทนของท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลอาลาชะรีฟ จึงบอกว่าให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง ใช้ชีวิตด้วยการตรวจสอบ เราอยู่ในยุคของอิหม่ามมะฮดี อิหม่ามของเรา คืออิหม่ามคนที่สิบสอง มะซูมผู้บริสุทธิ์ ท่านอยู่ในพันธสัญญาว่าจะต้องปรากฏกาย จะต้องยืนหยัดมา ซึ่งไม่แน่วันเวลา เพราะฉะนั้นทุกคนจะประมาทเสียไม่ได้ว่าอิหม่ามมะฮดีจะไม่มาอีกแล้ว ดูเหมือนกับว่าอิหม่ามมะฮดีไม่มาแล้ว ไม่ได้ร้อนรนไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เฉลียวใจไม่ได้ ตรวจสอบ โยแหน่งโยเหนื่อย คิดว่าคงไม่มีแล้วแหละอิหม่ามมะฮดี เพราะฉะนั้นร้อยศาสนานี้ให้กับบรรดามารยะให้กับบรรดาผู้ก่ออาเชื่อดีว่า นี่คือความคิดที่เบี่ยงเบน ความคิดที่ผิดพลาด ซึ่งท่านอิหม่ามญะฟัรศอดิกอะลัยฮิสสลามบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ท่านอิหม่ามมะฮดีจะต้องมาแก้ไข ความคิดแบบนี้ได้แล้วถึงความคิดที่จำเป็นสำหรับอิหม่ามมะฮดีที่จะต้องมา และความคิดแบบนี้เป็นความคิดเก่าความคิดล้าหลังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยทำลายมาแล้ว เพราะครั้งก่อนหน้าที่ท่านรอซูลุลลอฮ์จะมา ประกาศตัวเป็นรอซูล เมืองมักกะก็คือคิดเช่นนี้มาแล้ว ว่าคงไม่มีแล้วแหละ มุฮัมมัด ศาสนาคงมีแค่มีแค่นี้แล้วแล้ว พวกเราทำรูปปั้นกันดีว่า บูชารูปปั้นเอารูปปั้นมาทำเป็นรูปเคารพ ซึ่งในที่สุดท่านนบีพอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาจริงๆบรรดาเขาเหล่านั้นก็จะเป็นผู้ที่ขาดทุน จะตกหล่นออกจาก พาหนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายถึงว่าตกหล่นออกจากการชี้นำ ของผู้ที่เป็นคอลิฟะตุนคอลีฟะตุลลอฮุฟีอัรฎิ คอลีฟะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหน้านี้ เพราะฉะนั้นท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามจึง ได้อธิบายไว้ในหนังสือของท่านใน ในลักษณะที่ว่า ทิศทางของกออิมแห่งอาลีมุฮัมมัดเป็นทิศทางที่ทิศทางที่ก้าวหน้า เป็นทิศทางที่นำพาประชาชาติอิสลาม ไปสู่แนวทางใหม่ ไปสู่บทเรียนไหม เป็นไปสู่หลักการไหม เพราะฉะนั้นจึงไม่ เราไม่ต้องแปลกใจ กับความเปลี่ยนแปลง ที่กออิมอาลีมุฮัมมัดซีดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามนำมาเสนอในบางเรื่อง ความไม่เหมือนใคร กับบรรดาผู้รู้ที่เขาได้อธิบายมาก่อนแล้ว ไม่ว่าเกี่ยวกับในเรื่องการสร้างมนุษย์ หรือเป็นวิในวิชาการใดๆก็ตาม ที่เป็นวิชาการที่ไม่เหมือน กับ บรรดา ประชาชาติอิสลามที่กำลังเป็นอยู่ใน ในอดีต เพราะฉะนั้นการที่เรา ไม่ประมาทการเราเป็นประชาชาติของมหดียี คือเราจะต้องไม่ประมาท เราพร้อมเสมอที่จะรับความเปลี่ยนแปลง พร้อมเสมอที่จะรับการชี้นำ จากผู้มาไหม นั่นคือท่านกออิมอะลัยฮิสสลาม บารักัลลอฮุลีวะลากุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาติอัจมะอีน